นี่เธออยู่ไหนแล้วอะ
เธอ
หืม
ฉันรอเธออยู่ตรงน้ำพุว่าฮัลโหลเธอได้ยินฉันไหม
ฮัลโหลฉันได้ยินนี่หรอนี่หรอ
เธอขับ ใช่ใช่คันนี้เหรอเธอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค
เอา
<laughs> เธอมันขึ้นไม่ได้อะ
นี่เธอประตู
<chuckles>
ไม่เธอประตูอยู่นี่เธอตามฉันมา
ไหน
นี่อยู่นี่นี่ดู
โอเคเนี่ยเหรอเราก็
นี่ กระโดดขึ้น
กระโดดใช่ไหม <laughs> ไหนอะฉันเข้าไปยัง
เธอนั่งอยู่ข้างๆนี่แหละ
โอเคฉันนั่งอยู่นี่นะเก็บโทรศัพท์ก่อน
ใช่ นี่ แล้วก็
ไปกันเลย
นี่ขับรถ
เธอเรากำลังจะไปแคมปิ้งกันใช่ไหม
ฮะ ใช่
ฉันนะเตรีย
ไปเที่ยวทะเลสาบด้วย
ฉันนะแต่งตัวเตรียมพร้อมมากเลยเอาของกินมาเพียบเลย
อือหือ เดี๋ยวอุ้ยทำไมมืดจังเลย
เธอเขียนชื่อผิดปะวะ
นี่ ไหนเธอเขียนเบลนะ
<chuckles> ทำไมอ๋อมันติดตรงนี้เหรอ
ใช
อ๋อฉันก็นึกว่าเธอเขียนชื่อผิด
่ นี่เดี๋ยวล็อกรถไว้ก่อน
เฮ้ย เธอแบบแต่งตัวน่ารักอะ
ใช่ฉันแต่งตัวน่าเล็กมาก
แต่เราก็ธีมเดียวกันเลยนะเสื้อชมพ
ใชู่ นู่นบ้านของเราอยู่ตรงนู้นอุ๊ยเธอมีคนมาเล่นน้ำด้วยอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกก็จะได้มีเพื่อนมาแบบพักผ่อนในช่วงวันหยุดไง
ใช่ นี่เธอนี่เธอ นี่
นี่ก็เป็นวันเธอ
มาเร็ว ฮะ
<laughs> เธอว่ายน้ำไปอย่างนั้นชุดก็เปียกหมดสิ
ฮะ เออฉันมีชุด
<laughs>
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเป็นชุดว่ายน้ำกัน
คือยังไงอะเราต้องไปตรงเกาะกลางเหรอเธอ
ใช่
แล้ว
เดี๋ยวจะไปขึ้นเรือ
เราไปขึ้น เราไม่มีทางที่เราไม่ต้องเปียกไหมอะ
ไม่มี
แน่ใจ มันเดินอ้อมได้ป่ะเธอ
ไม่ได้
เธอโกหกฉันปะเนี่ยจะหลอกให้ฉันเปียกใช่ไหม
นี่มีชุดสวยๆ ก็ได้ก็ได้
นี่
นี่ขี่เรือมาขี่เรือ
ขี่เรือยังไงอะ
นี่ เธอเห็นฉันปะเนี่ย
เห็นฉันเดินมาตรงนี้อ้อมมาจะถึงเรืออยู่แล้วเนี่ย
เว้ยเธอ มัน เธอบอกไม่ให้ตัวเองเปียกแล้วเดินไปมันก็ตัวเปียกอะ
อ่าไหนเธอเอาเรือออกมาสิฉันจะ
มันตื้นเกินอะเธอ
<laughs> มันเอาเรือออกมาไม่ได้เหรอเธอ
ไม่ได้
อืมงั้นเราเดินอ้อมไปมะ
ไม่ได้เธอเราต้องเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำ เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำ
ไม่ฉันขี้เกียจเปลี่ยนชุดแล้ว เอาอย่างนี้สมมติว่าเราแบบ
นี่ชุดฉัน
นี่เธอเดินอ้อมตรงนี้มา เราก็จะแบบว่าเราขึ้นเรือ
ฉันแต่งตัว สบายสบายเธอเห็นปะเนี่ย เนี่ย
เนี่ยเห็นอยู่
ต้องว่ายน้ำ
ก็คือแบบฉันเธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันไปเรียนวิทยายุทธมา
<laughs> ตกน้ำ
ถึงแล้ว
เดี๋ยวฉันจะกระโดดน้ำนะโทรดูจับตาดูให้ฉันดีๆนะ
เธอ อย่าพึ่งอย่าพึ่งฉันขึ้นไปก่อนสิ
อะไร
เธอ
จับตาดูฉันดีๆนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นี่จับตาดูฉันดีๆเอาไว้นะ1 2 3
เธอ
อะไร
เธอลงไปทำไมเดี๋ยวเจอฉลาม
อะไรนี่ทะเลสาบ
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค อุ๊ยเธอดูฉันนอนดิ
ไหนนอนอะไรของเธอเนี่ย อุ๊ย
แล้วเราจะไม่เตรียมอาหารเย็นกันเอ้ยอันนี้คือกี่โมงอะตี 5หรือ5 โมงเย็นอะ
5 โมงเย็นค่ะ
แล้วเราจะกินอาหารอะไรอะเธอนี่คือเรามา
นี่เดี๋ยวฉันเอาอาหารก่อนนะ
อันนี้ก็คือเรามาแคมปิ้งบนเรือใช่ไหม
ใช่เอาอาหารก่อนเดี๋ยวฉันขอเตรียมอาหารก่อนนะ
ฉันขอสูดอากาศริมเรือตรงนี้ก่อนนะเธอริมอะไรนะริมทะเลสาบ
โอเคเธออยากได้อะไร
มีอะไรมั่งอะเธอ
มี มี มีสเต็กแล้วก็แซนด์วิชแล้วก็แพนเค้กไก่แล้วก็ฮอทดอก
เอาสเต็กแล้วกันจ้า
โอเค
มีน้ำผลไม้ไหมอะเธอ
มีมั้งเดี๋ยวขอดูก่อน
ฉันรู้สึกคอแห้งมากเลย
เธอเอา นมชมพูไปก่อนละกัน
เธอนี่มัน6 โมงจริงๆใช่ไหมอะทำไมฟ้ามืดอะ
ใช่ ก็6 โมงแล้วไง6 โมงก็ต้องเย็นปะ
ไม่แต่6 โมงฟ้ายังไม่มืดนะ
นี่เอาไป
เอายังไงอะเธอ กดรับได้ไหม
นี่เอาเธอกดอุ้มฉันทำไม
อ้าวแล้วมันต้องกดไง
อุ๊ย นี่ เอาไป
เอาโอเค
กินให้อิ่มนะ
อุ๊ยสเต็กอร่อยมากเลยคือแบบฟินมากเลยอะเธอ
นมชมพูเธอ
วางไว้ที่โต๊ะเลยจ้า
มันวางไม่ได้ค่ะ
<chuckles> คือเธอแบบฟินมากเลยอะอากาศดีมากเลยอะแบบ
ใช่เดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนชุด ไปนอนแล้วนะ
วันหยุดคือมาพักผ่อนริมทะเลสาบแบบนี้คือฟินฟิน
ใช่ เดี๋ยวฉันขออาบน้ำก่อนนะ
ฉันขอกินสเต็กก่อน ระหว่างรอ
อุ๊ย ซิกิบีดิงดองดองเย่งเย่งดิงบีดิงบีดิงดงดง
คือแบบ เราเพิ่งเดินทางมาถึงก็แบบเย็นแล้วอะใช่ไหม
เย่ หลงรักเธอเก่าแล้วนะไม่โยดยายีอะไร
แล้วเดี๋ยวก่อน เรานอนตรงไหนอะเธอมีข้างล่างใช่ไหมอ๋อชั้นล่าง
นอน ใช่ ฉันอาบน้ำอยู่อย่าเข้าห้อง
เธอนอนข้างบนหรือข้างล่างอะ
ฉันนอนข้างล่าง
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันนอนข้างบนเอง
อุ๊ยเปลี่ยนชุดดีกว่าเปลี่ยนชุดแล้ว ชุดนอนแสนหรู
เสร็จแล้วเธอก็ออกมานอนข้างบนนะเธอ
อือหือ หาชุดนอนอยู่ เออ ไม่อยากดีกว่า
เธอเหมือนเรา
ฮะ
จะเงียบทำไมล่ะจ๊ะ
ไม่รู้
เธอแต่งตัวเสร็จหรือยัง
ยัง
คือแบบฉันปวดท้องฉันรอเข้าห้องน้ำอยู่จ้า
รออีกครึ่งชั่วโมงเลยแล้วกัน
ก๊อกก๊อกก๊อกเสร็จหรือยัง
ยัง ฉันเปลี่ยนชุดย่อ
คือแบบ สองทุ่มครึ่งแล้วอะเธออาบน้ำนานมา
ฉันแค่เปลี่ยนชุด
ก นั่นแหละ
นี่ฉันได้แล้วค่ะคุณพี่
คือแบบ
นี่
เออเออ
ไปนอน
ไหน เดี๋ยวเพิ่งฉันหาทางลงไม่เจอ
เอานี่
โอเคโอเค
ไปเข้าไปอาบน้ำซะ
เธอใส่ชุดอะไรอ่ะ
ชุดนอน
นี่ชุดนอนเธอเหรอ
ใช่
โห
นี่ไปเปิดน้ำ
คนอะไรเวอร์ขนาดนี้เนี่ย ฉันอาบแป๊บนึง
อุ้ยปีนขึ้นไปดีกว่า เอาบ้านสองทางไกลมาสองคน
ปิดน้ำแล้วแป๊บนึงฉันขอเปลี่ยนชุดก่อน
เธอบ้านนั้นก็น่าไปนะเป็นแคมป์อ่ะ
แป๊บนึงสิเดี๋ยวไว้เราไปพรุ่งนี้ไง วันนี้เราก็ยังไม่ได้นอนเลย
อุ๊ยอะไรอ่ะใครอยากมีแฟนมาบ้านที่21
<laughs>
เธอดูดิ
ไหน <laughs> สงสัยคือเขาเหงาอ่ะ
ใช่ นี่
ฉันจะใส่ชุดไหนนอนดีเนี่ย
เดี๋ยว
อืม
ตั้งแต่จุดไกลๆตรงนั้นเลยเหรอ
ฉันขอเปลี่ยนชุดก่อน ฉันยังแบบเลือกชุดไม่ได้เลยแป๊บนึง
ฉันส่องหาฉันจะเป็นป้าข้างบ้าน
อันนี้แล้วกัน แล้วก็กางเกงเดี๋ยวฉันขอเปลี่ยนชุดนอนแป๊บนึงนะ
อุ๊ยเธอดูพระจันทร์ดิพระจันทร์คือแบบเต็มดวงมากเลยอ่ะเธอดูดิดูสิ
หูเธอสยอง
ทำไมอ่ะ
สยองฉันใส่ชุดนี้
นี่วิวิวิ
โอเค แล้วก็แป๊บนึงนะ
ฉันขอไปปิ้งมันเมลโล่นะ
ได้ ได้เจอ
อยู่ตรงแคมป์
ฉันเอาหมวกออกก่อนฉันใส่ชุดนี้นอนโอเค
อือฮึ แล้วทำไมเอากระเป๋าออกหรอจ๊ะ
มาไม่เป็นไร <laughs> ฉันหาทางออกไม่เจอแป๊บนึง เฮ้ย <laughs>
นี่
โอเคเธอทำอะไรอยู่อ่ะ
นี่ นี่ฉันไปปิ้งแคมป์แล้ว
คือแบบ <laughs> อยู่ตรงไหน
นี่อยู่ตรงนี้ นู่นนู่นอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังเหรอ
ว่ายน้ำไปเถอะ
คือที่ฉันไม่เอากระเป๋าใส่ของกินออกอ่ะเพราะว่าฉันกลัวฉันอดตาย
เดี๋ยวฉันขอส่อง
ไหนอย่าเพิ่งเธออยู่ไหน ไหนอะฉันยังไม่เห็นเธอเลย
นิ้วนี่อยู่นู่นอยู่ตรงแคมป์ ดู
<laughs>
วิ่ง ปิ้งมันเมลโล่เลย
เธอรอฉันนานไหม
ไม่นาน
<sighs>
อุ้ยเธอ
อุ๊ยอากาศ
5 ทุ่มแล้ว
อย่าเพิ่งฉันเพิ่งมาถึงเธอจะรีบไปไหนคือฉันเพิ่งมาถึงรอก่อนสิเธออากาศจะเที่ยงคืนแล้วอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆอุ๊ยเธอจริงเหรอ
<laughs> โอ้ยแผ่นดินไหว ก็ดีไง
เราต้องมาตรงไหนเปล่าแต่ว่าอ้าวสงบแล้วเหตุการณ์สงบเธอจะไปไหนฉันจะบอกว่าอากาศเย็นๆแบบเนี้ย
ไม่เอา ฉันจะมา
มานั่งผิงไฟก็อบอุ่นดีเหมือนกันเนอะ
นี่ฉันเจอแมวมา
เธอเราเจนไปไหนอ่ะ
เจนไม่สบายเธอลืมเหรอ
โอ้ย sorry เหลือกันอยู่สองคน
อุ้ยแมวตัวโคตร แมวตัวอย่างใหญ่เลยอะ
ไหน เธอเอาแมวมาทำไมอ่ะ
แมวหรือหมากันแน่เนี่ย
เธอเธอดัดฟันเหรอ
ใช่ฉันดัดฟัน
เธอดูสิฉันสวยไหมฉันไปทำ tattoo ที่หน้ามา
แทททูหรือสัก
tattoo
แทททู
มันจริงๆมันลบก็ออกนะเธออันนี้ฉันทำแบบ
อือฮึ
paint หน้าแบบ ใช่ไหมเข้าใจใช่ไหม
ต่อ EP 2
<chuckles> โอเคเธอฉันว่าอย่าเพิ่ง
จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยต่อ EP 2นะคะทุกคนบ๊ายบาย
เดี๋ยวรอเจนมาใช่ไหมเธอ
ใช่เจนไม่สบายอยู่บ๊ายบายเจอกันตอน
บ๊ายบาย
EP 2
โอเค